เรื่องอัมพัทธวงศ์ เมื่ออัมพัทธวงศ์มานพกราบทูลอย่างนี้ พวกมานพได้ส่งเสียงอื้ออึงเซ็งแซ่ว่า ได้ทราบว่า อัมพัทธมานพมีชาติตระกูลต่ำ ไม่ใช่ลูกผู้มีตระกูล เป็นลูกของหญิงรับใช้ของพวกสักยะ ได้ทราบว่าพวกสักยะเป็นโอรสของเจ้าชายของอัมพัทธมานพ พวกเรากลับเข้าใจท่านพระสมณโคดม ผู้เป็นธรรมวาทีว่า ควรถูกรุกราน ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงพระดำริอย่างนี้ว่า มานพเหล่านี้ เหยียดหยามอภัทธมานพ รุนแรงว่า เป็นลูกผู้หญิงรับใช้ ทางที่ดีเราควรช่วยปลดเปลื้อง จึงตรัสกับมานพเหล่านั้นว่า มานพ พวกเธออย่าเหยียดหยามอภัทธมานพรุนแรง ว่าเป็นลูกหญิงรับใช้เลย เพราะในกัณหะนั้น ได้เป็นฤาษีคนสำคัญเดินทางไปยังทักษิณาชนบท เรียนพรหมมันตระ แล้วเข้าเฝ้าพระโอกากราช กราบทูลขอพระราชธิดาพระนามว่า มันทรูปี พระเจ้าโอกากราชทรงกริ้วไม่พอพระทัยตรัสว่า เหวยเหวยเจ้าคนนี้เป็นใครกัน ก็แค่ลูกของหญิงรับใช้ จะมาขอมันทรูปีธิดาของข้าได้ จึงทรงขึ้นพระแสงศร แต่ไม่อาจจะทรงแผลงศรทั้งไม่อาจลดศรลงได้ ทันใดนั้น หมู่อมาตย์ราชบริพาร เข้าไปหากันหฤาษีกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอพระเจ้าอยู่หัว จงทรงพระเจริญ ฤาษีกล่าวว่า พระราชาทรงพระเจริญ แต่พระราชาจะทรงแผลงศรลงไปเบื้องต่ำ แผ่นดินจะทรุดทั่วพระราชอาณาเขต หมู่อมาตย์ราชบริพารกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอพระเจ้าอยู่หัวจงทรงพระเจริญ ขอให้บ้านเมืองจงมีความปลอดภัย ฤาษีกล่าวว่า พระราชาจะทรงพระเจริญ บ้านเมืองจะมีความปลอดภัย แต่ถ้าพระราชาจะทรงแผลงศรขึ้นไปข้างบน ฝนจะไม่ตกทั่วพระราชอาณาเขตตลอดเจ็ดปี หมู่อมาตย์ราชบริพารกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอพระเจ้าอยู่หัวจงทรงพระเจริญ ขอให้บ้านเมืองจงมีความปลอดภัย ขอให้ฝนจงตกตามฤดูกาล ฤาษีกล่าวว่า พระราชาจะทรงพระเจริญ บ้านเมืองจะมีความปลอดภัย ฝนก็จะตกตามฤดูกาล ก็ต่อเมื่อพระราชาทรงวางพระแสงศรไว้ ที่พระราชกุมารพระองค์ใหญ่ ด้วยมุ่งพระทัยว่า พระราชกุมารจะมีความเจริญ จักหายจากความหวาดผวา หมู่อมาตย์ราชบริพารกราบทูลพระเจ้าโอกากราชว่า ขอพระเจ้าอยู่หัว ทรงวางพระแสงศรไว้ ที่พระราชกุมารพระองค์ใหญ่ ด้วยมุ่งพระทัยว่า พระราชกุมารจักมีความเจริญ จักหายจากความหวาดผวา พระเจ้าโอกากราชจึงทรงวางพระแสงศรไว้ ที่พระราชกุมารพระองค์ใหญ่ พระราชกุมารก็ทรงเป็นผู้มีความเจริญ หายจากความหวาดผวา พระเจ้าโอกากราชทรงตกพระทัยหวาดกลัว พระโลมชาติชูชัน ถูกข่มขู่ด้วยพรหมทัณฑ์ จึงได้พระราชทานพระนางมัทธรูปี ราชธิดาแก่ฤาษีนั้นไป มานพ พวกเธออย่าเหยียดหยามอัมพัฏฐมานพ รุนแรงว่าเป็นลูกของหญิงรับใช้เลย เพราะในกันหะนั้นได้เป็นฤาษีคนสำคัญมาแล้ว ความเป็นกษัตริย์ประเสริฐที่สุด ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสกับอัมพัฏฐมานพว่า อัมพัฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร ขัตติยกุมารในโลกนี้ อยู่ร่วมกับนางพรามณกัญญา จนมีบุตร บุตรที่เกิดจากนางพรามณกัญญา กับขัตติยกุมาร ควรจะได้นั่งร่วมกันหรือกินดื่มร่วมกันกับพวกพราหมณ์บ้างหรือไม่ กราบทูลว่า ควรจะได้ ท่านพระโคดม พราหมณ์ควรจะเชิญเขาให้มาบริโภคในงานเลี้ยงเพื่อผู้ตาย งานมงคล งานยันพิธี หรืองานเลี้ยงแขกบ้างหรือไม่ ควรเชิญให้มาบริโภค พราหมณ์ควรจะบอกมนให้เขาหรือไม่ ควรบอก เขาควรถูกห้ามเกี่ยวข้องกับสตรีหรือไม่ ไม่ควรถูกห้าม เขาควรจะได้รับอภิเษกเป็นกษัตริย์หรือไม่ ไม่ควรจะได้รับ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเขาไม่บริสุทธิ์ข้างมารดา อัมพัฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร พราหมณกุมารในโลกนี้อยู่ร่วมกับนางขัตติยกัญญา จนมีบุตร บุตรที่เกิดจากนางขัตติยกัญญา กับพราหมณกุมาร ควรจะได้นั่งร่วมกัน หรือกินดื่มร่วมกันกับพวกพราหมณ์บ้างหรือไม่ ควรจะได้ ท่านพระโคดม พราหมณ์ควรจะเชิญเขาให้มาบริโภคในงานเลี้ยงเพื่อผู้ตาย งานมงคล งานยันพิธี หรืองานเลี้ยงแขกบ้างหรือไม่ ควรเชิญให้มาบริโภค พราหมณ์ควรจะบอกมนให้เขาหรือไม่ ควรจะบอก เขาควรห้ามเกี่ยวข้องกับสตรีหรือไม่ ไม่ควรถูกห้าม เขาควรจะได้รับอภิเษกจากกษัตริย์หรือไม่ ไม่ควรจะได้รับ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเขาไม่บริสุทธิ์ข้างบิดา พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อัมพัฏฐะ เธอเทียบหญิงกับหญิง เทียบชายกับชาย กษัตริย์พวกเดียวเท่านั้นที่จัดว่าประเสริฐ พราหมณ์จัดว่าต่ำกว่า เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร พวกพราหมณ์ในโลกนี้โกนศีรษะ พราหมณ์คนหนึ่งแล้ว มอมด้วยเถ้า เนรเทศออกจากแว่นแคว้น หรือจากเมืองเพราะความผิดบางอย่าง พราหมณ์คนนั้นควรจะได้นั่งร่วมกัน หรือกินดื่มร่วมกันกับพวกพราหมณ์บ้างหรือไม่ ไม่ควรได้ ท่านพระโคดม พราหมณ์ควรจะเชิญเขาให้มาบริโภคในงานเลี้ยงเพื่อผู้ตาย งานมงคล งานยันพิธี หรืองานเลี้ยงแขกบ้างหรือไม่ ไม่ควรเชิญให้มาบริโภค พราหมณ์ควรจะบอกมนให้เขาหรือไม่ ไม่ควรบอก เขาควรถูกห้ามเกี่ยวข้องกับสตรีหรือไม่ ควรถูกห้าม อัมพัฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร พวกกษัตริย์ในโลกนี้ปลงพระเกศา กษัตริย์องค์หนึ่งแล้วมอมด้วยเถ้า เนรเทศออกจากแว่นแคว้นหรือจากเมือง เพราะความผิดบางอย่าง กษัตริย์องค์นั้นควรจะได้นั่งร่วมกัน หรือกินดื่มร่วมกันกับพวกพราหมณ์บ้างหรือไม่ ควรจะได้ ท่านพระโคดม พราหมณ์ควรจะเชิญเขาให้มาบริโภคในงานเลี้ยงเพื่อผู้ตาย งานมงคล งานยันพิธีหรืองานเลี้ยงแขกบ้างหรือไม่ ควรเชิญให้มาบริโภค พราหมณ์ควรจะบอกมนให้เขาหรือไม่ ควรจะบอก เขาควรถูกห้ามเกี่ยวกับสตรีหรือไม่ ไม่ควรถูกห้าม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อัมพัฏฐะ กษัตริย์ที่ถูกกษัตริย์ด้วยกันปรงพระเกศา มอมด้วยเถ้า และเนรเทศออกจากแว่นแคว้นหรือจากเมือง ชื่อว่าเป็นผู้ถึงความตกต่ำอย่างยิ่ง กษัตริย์เมื่อถึงความตกต่ำอย่างยิ่งนี้ ก็ยังจัดว่าประเสริฐอยู่ พราหมณ์ต่างหากที่ยังต่ำกว่า สมดังคาถาที่สนังกุมารพรหมกล่าวไว้ว่า ในหมู่ชนที่ถือตระกูลเป็นใหญ่ กษัตริย์จัดว่าประเสริฐที่สุด ส่วนท่านผู้เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ จัดว่าเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในหมู่เทวดาและมนุษย์ อัมพัฏฐะ สนังกุมารพรหมกล่าวคาถานั้นไว้ชอบ ไม่ใช่ไม่ชอบ กล่าวไว้ถูกต้อง ไม่ใช่ไม่ถูกต้อง มีประโยชน์ ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ เราเห็นด้วยทีเดียว แม้เราก็กล่าวอย่างเดียวกันนี้ว่า ในหมู่ชนที่ถือตระกูลเป็นใหญ่ กษัตริย์จัดว่าประเสริฐที่สุด ส่วนท่านผู้เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ จัดว่าเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในหมู่เทวดาและมนุษย์ เรื่องวิชาและจรณะ อัมพัฏฐมานพทูลถามว่าท่านพระโคดม ก็จรณะนั้นเป็นอย่างไร วิชานั้นเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อัมพัฏฐะ ในวิชาสมบัติและจรณะสมบัติ อันเป็นสุดยอดเยี่ยม เขาไม่อ้างชาติ ไม่อ้างตระกูล หรือไม่อ้างความถือตัวว่าท่านคู่ควรกับเรา หรือท่านไม่คู่ควรกับเรา แต่ในที่ที่มีอวาหมงคล วิวาหมงคล หรืออวาหมงคล และวิวาหมงคล เขาจึงอ้างชาติ อ้างตระกูล หรืออ้างความถือตัวว่า ท่านคู่ควรกับเรา หรือท่านไม่คู่ควรกับเรา อัมพัฏฐะ ชนที่ยึดติดเพราะอ้างชาติ ยึดติดเพราะอ้างตระกูล ยึดติดเพราะอ้างความถือตัว หรือยึดติดอยู่กับอาวาหะมงคล และวิวาหะมงคล ชื่อว่ายังอยู่ห่างไกลจากวิชาสมบัติ และจรณสมบัติอันเป็นคุณยอดเยี่ยม อัมพัฏฐะ การทำให้แจ้งวิชาสมบัติ และจรณสมบัติอันเป็นคุณยอดเยี่ยม ย่อมมีได้ เพราะละการ ยึดติดเพราะอ้างชาติ การยึดติดเพราะอ้างตระกูล การยึดติดเพราะอ้างความถือตัว การยึดติดเพราะอ้างความถือตัว และการยึดติดอยู่กับอวาหมงคล และวิวาหมงคลแล้วเท่านั้น อัมพัฏฐมานพทูลถามว่า ท่านพระโคดม จรณะนั้นเป็นอย่างไร วิชานั้นเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ตถาคตอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ เป็นพระอรหันตรัสรู้ตนเองโดยชอบ ภิกษุนั้นสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ที่มีวิตกวิจารปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ ข้อนี้จัดเป็นจรณะอย่างหนึ่งของภิกษุนั้น ยังมีอีกอัมพัฏฐะ เพราะวิตกวิจารสงบระงับไป ภิกษุบรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่ ข้อนี้จัดเป็นจรณะอย่างหนึ่งของภิกษุนั้น ยังมีอีกอัมพัฏฐะ เพราะปิติจางคลายไป ภิกษุมีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุตติยฌานที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้มีอุเบกขามีสติ อยู่เป็นสุข ข้อนี้จัดเป็นจรณะอย่างหนึ่งของภิกษุนั้น ยังมีอีกอัมพัฏฐะ เพราะละสุขและทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว ภิกษุบรรลุจตุตถฌาน ที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ ข้อนี้จัดเป็นจรณะอย่างหนึ่งของภิกษุนั้น เมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดพอง ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน ปราศจากความเศร้าหมอง อ่อนเหมาะแก่การใช้งาน ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ภิกษุนั้นน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะ ข้อนี้จัดเป็นวิชาอย่างหนึ่งของภิกษุนั้น รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป ข้อนี้จัดเป็นวิชาอย่างหนึ่งของภิกษุนั้น อัมพัฏฐะ ที่แสดงมาทั้งหมดนี้จัดเป็นวิชา อัมพัฏฐะ ภิกษุผู้ปฏิบัติเช่นนี้เรียกว่า ผู้เพียบพร้อมด้วยวิชาบ้าง ว่าผู้เพียบพร้อมด้วยจรณะบ้าง ว่าผู้เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะบ้าง อัมพัฏฐะ วิชาสมบัติและจรณสมบัติอย่างอื่นซึ่งเหนือกว่า และประณีตกว่าวิชาสมบัติ และจรณสมบัตินี้ไม่มีอีกแล้ว ทางเสื่อมสี่ประการแห่งวิชาสมบัติและจรณสมบัติ อัมพัฏฐะ วิชาสมบัติและจรณสมบัติอันยอดเยี่ยมนี้ มีทางเสื่อมอยู่สี่ประการ สี่ประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ เมื่อยังไม่บรรลุวิชาสมบัติ และจรณสมบัติอันยอดเยี่ยมนี้ จึงหาบหิ้วบริขารดาบทเข้าไปสู่ราวป่า ด้วยตั้งใจว่าจักบริโภคผลไม้หล่น เขาต้องเป็นคนรับใช้ของท่านที่เพียบพร้อมด้วยวิชา และจรณะโดยแท้ ข้อนี้เป็นทางเสื่อมประการที่หนึ่ง แห่งวิชาสมบัติ และจรณสมบัติอันยอดเยี่ยม สอง อีกอย่างหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ เมื่อยังไม่บรรลุวิชาสมบัติ และจรณสมบัติอันยอดเยี่ยมนี้ ทั้งไม่สามารถจะหาผลไม้ที่หล่นบริโภคได้ จึงถือเสียมและตะกร้าเข้าไปสู่ราวป่า ด้วยตั้งใจว่าจักบริโภคเหง้า ราก และผลไม้ เขาต้องเป็นคนรับใช้ของท่านที่เพียบพร้อมด้วยวิชา และจรณะโดยแท้ ข้อนี้เป็นทางเสื่อมประการที่สอง แห่งวิชาสมบัติและจรณสมบัติอันยอดเยี่ยม สาม อีกอย่างหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ เมื่อยังไม่บรรลุวิชาสมบัติ และจรณสมบัติอันยอดเยี่ยมนี้ ไม่สามารถจะหาผลไม้หล่นบริโภคได้ ทั้งไม่สามารถจะหาเหง้า ราก และผลไม้บริโภคได้ จึงสร้างเรือนไฟไว้ใกล้บ้านหรือนิคมแล้ว บูชาไฟอยู่ เขาต้องเป็นคนรับใช้ของท่านที่เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะโดยแท้ ข้อนี้เป็นทางเสื่อมประการที่สาม แห่งวิชาสมบัติและจรณสมบัติอันยอดเยี่ยม สี่ อีกอย่างหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ เมื่อยังไม่บรรลุวิชาสมบัติ และจรณสมบัติอันยอดเยี่ยมนี้ ไม่สามารถจะหาผลไม้ที่หล่นบริโภคได้ ไม่สามารถหาเหง้า ราก และผลไม้บริโภคได้ ทั้งไม่สามารถจะบูชาไฟได้ ได้สร้างเรือน มีประตูสีด้านไว้ที่หนทางใหญ่ สีแพร่ง แล้วพักอยู่ด้วยตั้งใจว่า เราจะบูชาท่านผู้ที่เดินทางมาจากทิศทั้งสี่ ตามสติกำลัง ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตาม เขาต้องเป็นคนรับใช้ของท่านที่เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะโดยแท้ ข้อนี้เป็นทางเสื่อมประการที่สี่ แห่งวิชาสมบัติและจรณสมบัติอันยอดเยี่ยม อัมพัฏฐะ วิชาสมบัติและจรณสมบัติอันยอดเยี่ยม มีทางเสื่อมอยู่สี่ประการนี้แล อัมพัฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เธอกับอาจารย์ย่อมปรากฏมีในวิชาสมบัติ และจรณสมบัติอันยอดเยี่ยมนี้บ้างหรือไม่ เขากราบทูลว่าไม่ปรากฏมีเลย ท่านพระโคดม ข้าพเจ้ากับอาจารย์ปฏิบัติไปทางหนึ่ง วิชาสมบัติและจรณสมบัติอันยอดเยี่ยมนั้นอยู่อีกทางหนึ่ง ข้าพเจ้ากับอาจารย์ยังอยู่ไกลจากวิชาสมบัติ และจรณสมบัติอันยอดเยี่ยมนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า อัมพัฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เธอกับอาจารย์เมื่อยังไม่บรรลุวิชาสมบัติ และจรณสมบัติอันยอดเยี่ยมนี้ ก็หาบหิ้วบริขารดาบทเข้าไปสู่ราวป่า ด้วยตั้งใจว่าจักบริโภคผลไม้หล่น อย่างนั้นหรือ ไม่เป็นอย่างนั้นเลยท่านพระโคดม อัมพัฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เธอกับอาจารย์เมื่อยังไม่บรรลุวิชาสมบัติ และจรณสมบัติอันยอดเยี่ยมนี้ ทั้งไม่สามารถจะหาผลไม้ที่หล่นบริโภคได้ ก็ถือเสียมและตะกร้าเข้าไปสู่ราวป่าด้วยตั้งใจว่า จักบริโภคเหง้า ราก และผลไม้อย่างนั้นหรือ ไม่เป็นอย่างนั้นเลยท่านพระโคดม อัมพัฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เธอกับอาจารย์ เมื่อยังไม่บรรลุวิชาสมบัติ และจรณสมบัติอันยอดเยี่ยมนี้ ไม่สามารถจะหาผลไม้ที่หล่นบริโภคได้ ทั้งไม่สามารถจะหาเหง้า ราก และผลไม้บริโภคได้ ก็สร้างเรือนไฟไว้ใกล้บ้าน หรือนิคมแล้วบูชาไฟอย่างนั้นหรือ ไม่เป็นอย่างนั้นเลยท่านพระโคดม อัมพัฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เธอกับอาจารย์เมื่อยังไม่บรรลุวิชาสมบัติ และจรณสมบัติอันยอดเยี่ยมนี้ ไม่สามารถหาผลไม้หล่นบริโภคได้ ไม่สามารถจะหาเหง้า ราก และผลไม้บริโภคได้ ทั้งไม่สามารถจะบูชาไฟได้ ก็สร้างเรือนมีประตูสีด้านไว้ ที่หนทางใหญ่สีแพร่ง แล้วพักอยู่ด้วยตั้งใจว่า เราจะบูชาท่านผู้ที่เดินทางมาจากทิศทั้งสี่ ตามสติกำลัง ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามอย่างนั้นหรือ ไม่เป็นอย่างนั้นเลยท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อัมพัฏฐะ เธอกับอาจารย์เสื่อมจากวิชาสมบัติ และจรณสมบัติอันยอดเยี่ยมนี้แล้ว และยังเสื่อมเพราะมีทางเสื่อมสี่ประการ แห่งวิชาสมบัติ และจรณสมบัติอันยอดเยี่ยมนี้ด้วย ก็พราหมณ์ปกครสาติ ผู้เป็นอาจารย์ของเธอได้พูดว่า สมณะโล้นบางเหล่าเป็นคนรับใช้ เป็นคนวรรณะต่ำ เกิดจากพระบาทของท้าวมหาพรหม ไม่มีประโยชน์เลยที่พวกพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศจะสนทนาด้วย ตนเองก็ตกอยู่ในความเสื่อม บำเพ็ญวิชาสมบัติและจรณสมบัติให้บริบูรณ์ไม่ได้ อัมพัฏฐะ เธอจงดูความผิดของพราหมณ์ ปกครสาติผู้เป็นอาจารย์ของเธอว่ามีเพียงไร